ซึ่งจากอดีตนายตำรวจวีรบุรุษนาแก สู่บทบาทของคนการเมือง หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ซึ่งก็เรียกได้ว่าการกลับมานี้อยู่ในความสนใจของคนในสังคมอีกครั้งสำหรับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสซึ่งเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และในฐานะของหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย หลังจากที่ได้ออกมาประกาศถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแพทองธาร เนื่องจากน้อยใจที่ได้พลาดตำแหน่งในรัฐบาลไป ซึ่งในช่วงของรัฐบาลนายกทักษิณชินวัตรถูกรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสซึ่งในขณะนั้นได้นั่งอยู่ในตำแหน่งของที่ปรึกษา ซึ่งได้มีคำสั่งให้ดำรงตำแหน่งรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2550 ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งแทน ซึ่งได้ถูกย้ายไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี เพราะในตอนนั้นคณะรัฐประหารนั้นไม่มีการไว้วางใจ ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ในฐานะของรักษาการแทนผบ.ตร.ซึ่งได้เข้าบัญชาการควบคุมสถานการณ์ โดยทางด้านของเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้มีการปะทะกันระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุม ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มีคนรับบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ซึ่งก็ได้กลายมาเป็นไม้เบื่อไม้เมากับผู้ชุมนุมในช่วงของเวลานั้น ซึ่งในยุคของสมัยรัฐบาลของนายสมัครพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นก็ได้ถูกย้ายให้ไปช่วยราชการประจำอยู่ที่สำนักนายก โดยให้พลตำรวจเอกพัชรวาทน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทน ซึ่งหลังจากการรัฐประหารเกิดขึ้นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงรัฐบาลของคสช.ซึ่งบอกว่าฝ่ายของกฎหมายของคสช.นั้นต้องเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามในข้อหาการกระทำซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐจนกระทั่งผันตัวเข้าสู่เส้นทางการเมืองระดับชาติโดยบทบาทและหัวหน้าของพรรคเสรีรวมไทยซึ่งได้นำพาให้พรรคนั้นลงเลือกตั้งซึ่งถึงแม้ว่าในการเลือกตั้งครั้งนั้นทางด้านของพรรคเสรีรวมไทยซึ่งอาจจะไม่ได้สสเขตแต่ก็ได้สสบัญชีรายชื่อถึง10คนโดยทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นก็ได้ทำหน้าที่สสบัญชีรายชื่อ ซึ่งได้มีการเข้าร่วมเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นก็ได้มีความโดดเด่นในด้านของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นอย่างดุเดือด รวมทั้งมีการปะทะคารมกันระหว่างสสฝ่ายรัฐบาล จากนั้นในการเลือกตั้ง 2566 พรรคเสรีรวมไทยนั้นก็ได้สสบัญชีรายชื่อ เพียงแค่หนึ่งที่นั่งเท่านั้น ซึ่งก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส